สวัสดีนะครับ วันนี้ช่างหนีเที่ยวนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ดอยผาฮี้จังหวัดเชียงรายอำเภอแม่สายนะครับ นี่นะครับ หมอกเยอะมากนะครับ ดอยผาฮี้ หนีงานมาวันที่ 7 ที่ 8 นะครับ พรุ่งนี้วันเสาร์ก็ทำงานปกตินะครับหมอกกำลังขึ้นเลยนะครับ นี่นะครับ พาแฟนมาเที่ยวนะครับ นี่นะครับ
ไปบีดได้มันเข้าทางนี้ป่ะ
บรรยากาศดีมากนะครับ วันหยุด เข้าพรรษานี่ใครอยากมาเที่ยวก็มาได้นะครับ หมอกกำลังลงเยอะเลยนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากนะครับ บรรยากาศนะครับ รีสอร์ทนี้จะชื่อหาผาลีวันเล่นะครับ ราคาเป็นแบบ เป็นหัวนะครับ หัวละ 1,400 อาหารเย็นแล้วก็อาหารเช้านะครับ หมอกสวยมากนะครับ นี่นะครับ มาให้ดูบรรยากาศนะครับ หนีเที่ยว2 วันนะครับ เดี๋ยวลูกค้าท่านใดที่สั่งปืนไว้ผมกลับไปก็จะเร่งให้จัดการให้นะครับ ขอเวลาพักผ่อนก่อนนะครับ นี่นะครับ ผาฮีวันเล่ นี่นะครับ ชื่อตามนี้นะครับ ไม่เห็นนะครับ นี่นะครับผาฮีวันเล่ อยู่อำเภอแม่สายนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ ครับผมเอาบรรยากาศมาให้ชมนะครับ สวัสดีครับ